Strongman Running คุณผู้ชมอยากจะเป็น Strongman หรือเปล่า ถ้าคุณอยากจะเป็น Strongman ในชีวิตจริงแล้วเราก็ มึงไปออกกำลังกาย ใช่ มันไม่มีทางลัดนะครับ การที่คุณจะร่างกายแข็งแรงได้ คุณต้องไปออกกำลังกาย แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมีร่างกายแข็งแรง แต่ในเกมและอยู่ในจินตนาการเหมือนแบบผมนะครับ What a loser นะ เรามาเล่นเกมนี้ก็ได้ และนี่เป็นร่างกายที่ผมจินตนาการเอาไว้ ถ้าเกิดผมออกกำลังกายอย่างแข็งขันนะครับ ในชีวิตจริงร่างกายผมจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นไง แม่งอย่างกับครูสอนเต้นแอโรบิกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมกัน ผมอยากจะให้คุณผู้ชมฝึกความจำแล้วก็ฝึก ไอ คิว ฝึกความรู้รอบตัวนิดนึง Who is he เขาเป็นใคร ถ้าเกิดใครรู้นะครับ อย่าลืมว่าจะพิมพ์ตอบใต้คอมเมนต์ผมด้วย เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เผื่อว่าคนสร้างโฆษณานี้นะครับ เขาสงสัยมากๆ และเขานั้นไปเจอคลิปผม เขาจะได้รู้คำตอบสักที Run and collect energy Chicken leg ขาไก่ <laughs> โอ้ นี่ขากูเหรอเนี่ย Oh my god guys เอาละเราไปเก็บ energy ก่อน เดี๋ยวทำไมเกมมันคล้ายๆเหมือนกับ Sonic เลยวะ ใช่เหมือนผมเล่นเกม Sonic ที่คุณจะต้องมาไล่เก็บแบบพวกเหรียญอะไรพวกนี้แล้วคุณจะแบบวิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ นี่แบบเปลี่ยนเป็นเก็บ energy แทนนะครับ แล้วเขาจะพากูไปไหนเนี่ย Stop นายจะพาเราไปไหน หยุดนำทางกู นี่นี่นี่มันพากูแบบไปไหนไม่รู้อีกแล้ว ตัวกูวิ่งช้า E อ้าว ชิบหายตะกี้ผมกด E แล้วนี่มันหายไปหมดเลย นี่คืออะไรอ่ะคุณผู้ชม วิ่งชนได้ โอ้โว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 ้เกมดีนี่หว่าเอาล่ะ ตอนนี้เรามี สามสิบ energy แล้วนะครับ เราสามารถซื้อเพชรได้เว้ย E เอาตัวแจมๆ สภาพแบบ คือมึง มึง เขาต้องเกลียดตัวละครสัตว์เลี้ยงของเขามากแน่ ๆ เลย ดูสิ่งที่เขาทำนะครับกับเจ้าม้าน้อยตัวนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะแก้แค้นเองโดยการเติมเกมนี้หนักๆ รอเล่นกูไม่มีเงินขนาดนั้น เอาละตอนนี้นะครับผม ผมนะครับ มีความเร็วอยู่ที่ สิบสอง ไมล์ per hour ซึ่งถือว่ากากมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าการกด E เนี่ยมันคืออะไร Speed Boost เหรอ Speed Boost E เป็นไงล่ะ Boost ไปสิเฮ้ยเจ๋งว่ะนี่เกมดี แต่ข้อเสียนะครับ เออแม่งแดกทรัพยากรคอมเยอะไปหน่อยแป๊บนึงคอมกูกระจอกละอ่า ผมไปปรับเป็น low quality นะครับ ค่อยดีขึ้นมานิดนึง นี่คอมผมมันกระจอกขนาดนี้เลยเหรอ เราสามารถ double jump ได้นะครับ ถ้าเกิดเรานั้นวิ่งเร็วพอ ไหนลองดู เฮ้ double jump ปัญญาอ่อนชิบหาย แล้วผมจะต้องดูยังไงวะ ว่าผมนั้นสามารถชนได้ มันอาจจะเป็นแบบหลอดตรงนี้เต็ม max หรือเปล่า ถึงจะชนได้ จืดตะกี้กูชนละอืมกด E อ๋อ มันต้องเข้าไปแบบกด E ใกล้ๆ เอาล่ะ เราเลี้ยงความเร็วไว้ก่อนฮึบ กด E ไม่ต้องกด E ก็ได้นะบางที ถ้าเกิดเราวิ่งเร็วนะครับ มันแบบวิ่งใส่ได้เลยเว้ย My God คุณผู้ชมดูนี่สิ จู่ๆผมมี energy เป็นหมื่นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับ My God this is epic guys เอาล่ะ กดโลเลยดีกว่า โอ้ ได้ม้ากระโปกนี่มา Bro rare cow สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นเหรอ Very rare เฮ้ย legendary ว่ะ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เราสามารถใส่สัตว์ได้สูงสุดกี่ตัวประมาณ สาม ตัวนะครับ เราจะเอาตัวกากๆทิ้งไป เท่คราวนี้กูก็แบบหล่อเท่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วเป็นไงล่ะ ความเร็วเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม มันก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม มันก็เท่าเดิมนี่หว่า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำการไล่ชนดอกไม้ก่อนนะครับ เราจะไม่ได้ต้องเก็บเลเวลก่อน ดูขาผมคุณผู้ชมเริ่มมีกล้ามเนื้อ อย่าพูดว่าเริ่มมีกล้ามเนื้อเลยกูยังเห็นเป็นกระดูกเหมือนเดิม อย่าได้ฟังเสียงกลนด่าอย่าได้ฟังเสียงดูถูกดูแคลน คุณนั้นแข็งแกร่งมากกว่าที่คุณคิดแมนนั่นแมนไม่ชนต้นไม้ อืม ไม่ผ่านอีกกู level up ละเลเวลแปดโอเค คราวนี้ผมสามารถชนต้นไม้ได้แล้วคุณผู้ชมครับ นี่เราวิ่งเร็วกว่าเดิมนะ ห้าสิบสี่ energy guys เดี๋ยวผมไปไล่ชนสิ่งต่างๆก่อน ไอ้พุ่มไม้พวกนี้ผมน่าจะชนได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นสีเขียวละ อ่า โอเค โอเค ก็คือสิ่งที่เราวิ่งชนได้อะเราต้องดูนะครับ ว่าอันไหนมันขึ้นสีเขียว ถ้าเกิดสีเขียวคือชนได้ แล้วบ้านเนี่ยชนได้ไหม ชนได้แล้วเย็ดแค่นี่มีคนอ้วกแตกอยู่ตรงนี้ด้วย The Gang สร้างเกมหนักเกินไป แล้วแบบมึนหัวอ้วกแตกอยู่ตรงนี้ เฮ้ย กูชนอันนี้ ไหว ชนไหว บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ energy ต่อไม้นี่ชนไหว ชนไหว อันนี้ไม่ไหวว่ะ มันขึ้นเป็นสีแดง แล้วเนี่ยชนไหวไหม ชนไหว ผมอยากจะไปด่านใหม่แล้วว่ะ ไหวยังวะ อี yes เจ๋งว่ะ ได้ไปที่ใหม่แล้วคุณผู้ชม ส่วนนี้จริงๆมันก็ชนได้นะ แต่ว่าเรานั้นช้าเกินไป แล้วไอ้ดาบนี่ล่ะ E ก่อน E boost speed ไม่ไหวไม่ไหว ต้องใช้แรงเยอะมากนะครับในการชน โอ้ my god ฉันชนได้แค่ต้นไม้ ชนก้อนหิน ชนก้อนหิน ตัวอะไรร้องวะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมโอ้โห เจ้าหมอนี่เป็น sonic เลย อยากเป็น sonic บ้าง ฉันควรทำอย่างไรดี อยากเป็นบ้างจังเลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ สัตว์อย่างนั้นเหรอ เปิดสัตว์ก็ได้ ผมเพิ่งไปเติมว่าผมเอ่อในการซื้อเปิดสัตว์คูณสามมา เนี่ยครับ จะได้เปิดได้สะดวกมากขึ้นกว่าเดิม ได้แบบ eagle ระดับ epic ด้วย อินซีนะครับ อู้ legendary ลีโอเหมือนผมได้ตัวนี้แล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วย ดวงถือว่าดีใช้ได้อยู่นะ เรากด equip best นะครับ เอาแต่ตัวเทพๆมา นี่ มีแต่ตัวเถื่อนๆกด E E E เอาว่ะ แม่งกูชนไม่ได้สักอย่าง ไอ้พวกนี้มันเกินไป แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห เราต้องเร็วมากๆเนี่ยคุณผู้ชมเร็วมากๆเราถึงจะวิ่งผ่านไอ้ด่านสายลุงตรงนี้ไปได้มันเป็นแม่น้ำที่เรียกได้ว่าเชี่ยวมากๆคนที่วิ่งไวสุดๆเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ซึ่งกูกากไงในมุมตรงนี้นี่ทำลายอะไรแทบไม่ได้อืมทำลายแก้วน้ำได้แล้วทำลายแก้วน้ำอีกคุกกี้เริ่มทำลายได้แล้วคุณผู้ชม นี่ผมปลดล็อกเลยเนี่ยโวลหนึ่งนะครับตรงเรนโบว์แสดงว่าเราวิ่งไปตรงนั้นได้แล้วเหรอแต่เดี๋ยวก่อนยังยังยังเดี๋ยวขอทำลายพวกนี้ให้หมดก่อน เหมือนผมเห็นอะไรแบบตาฝาดเล็กน้อย ตรงนี้เปิดสุ่มสัตว์อีกแล้ว กูเอาไปเลย มึงให้กูซื้อ inventory เพิ่ม God ไม่แคร์นะครับ ผมไปเอาสัตว์ที่ผมไม่ใช้งานเลาะออกหมดแล้วเอ๊ะตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรแพง กูลืมไปแพงมาก เงินกูจากเงินที่กูมีตะกี้ Equip Best โอ้ my god มันเอาตัว Legendary กูออกไปหมดเลย ไอ้ค่าตรงนี้ที่กูสาเก็บมา หายไปหมดเลยอะตะกี้นี้ได้จากการเติมนะเฮ้ย เดี๋ยวคราวนี้ ผมคิดว่า เราลองไปเมืองใหม่ดูเลยดีกว่าไหวไหมวะ จะถามว่าไหวไหมมันก็วิ่งไหวแหละแต่ว่า ผมไม่รู้ดิ ถ้าให้พูดกันตรงๆมันลำบากขนาดนี้ไปเมืองหน้ากูก็ยังไม่รู้ว่า ตัวกูนั้นจะไหวมากกว่านี้หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยเค้ก E เพื่อเป็นการกินนะครับกินเค้กเหรอวะ งอมวู้ ได้ reward เหรอ ไอเราก็นึกว่าไปเมืองใหม่ หนึ่งร้อยไมล์ per hour เวลาเราวิ่งมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์แค่นั้นเองมั้งไม่รู้สิ ผมช้าเกินไปนะครับที่จะทำลายอันนี้โอ้โห เอ้า มันก็ไปได้ง่ายๆเลยตะกี้เว้ยผมวิ่งแล้วผมกด E แล้วผมชนแล้วมันก็แตกเลยประสบที่สุดกูละงงกับชีวิตตัวเองมันเลยทำให้ผมงงนะครับว่าอันไหนมันทำลายได้อันไหนมันทำลายไม่ได้วะ E แสดงว่าเราต้องลองแบบกด E ไปเรื่อยๆคุณผู้ชม เป็นการแบบสุ่มๆ สุ่มๆดูเนี่ยแล้วของส่วนใหญ่ที่นี่ผมทำได้ทำได้พี่มันทำลายได้เกือบหมดเลยนะ แสดงว่าผมสมควรที่จะมาอยู่ที่นี่นานแล้ว แกหลอกฉัน My God E โอเคอันเนี้ยทำลายไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูขาเราก่อนนี่ขาเราเหมือนผู้เหมือนคนแล้วคุณผู้ชมเย็ดแค่ไม่อยากจะเชื่อตะกี้มันขายังเป็นแบบกิ่งไม้อยู่เลยชึบทำลายไอติม E no E โอ้ กูรอดตรงนี้มาได้เนี่ยนะแล้วกูจะทำลายตรงนี้ทำมะเขืออะไรวะใช่ไหม E โอ้ my god ตรงนี้แม่งมีแต่ของแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยนี่หว่า นี่น่าจะเป็นโวลสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่เห็นโวลใหม่แล้วแสดงว่านี่น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ ก็คือจะต้องรออัปเดตหน้านั่นเองแล้วพวกนี้กูก็ทำลายไม่ได้หมดเลย เฮ้ยเอาว่ะ ผมเถื่อน เถื่อนว่ะ เริ่มทำลายเรือได้ละ โอเค ทำลายบอลโอ้บอลไม่ไหว บอลไม่ไหว แต่ผมทำลายของที่นี่ได้เกือบหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ผมจำได้ว่ามันมีของเยอะกว่านี้เว้ย แล้วผมไล่แบบทำลายพวกต้นไม้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ยังไม่ไหว ไอ้ลูกบอลเนี่ยแหละ อึดมากๆ เออ เฮ้ย ตะกี้มันสีเขียวอะ no โอเค สีเขียวละ เนี่ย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 สุดยอดไปเลย ปราสาทนี่ผมทำลายได้ อี แม่งเทพเกินไปว่ะ รออัปเดตหน้าเลยแล้วกัน เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับใครคนไหนนะครับที่อยากจะแข็งแรงแค่ในเกม ไม่อยากจะแข็งแรงในชีวิตจริงนะครับ คุณผู้ชมสามารถมาเล่นเกมนี้ได้ แล้วก็ทำให้ความฝันของคุณนั้นเป็นจริง แค่ในเกม สนุกดีนะครับ ลองมาเล่นดู Strongman Running ฮ่า